นี่ช่างก็มาถึงแล้ว กำลังจะออกจากร้านพอดีเลย แก๊สก่อน นี่ เพิ่นจะได้เพิ่นเลยว่า รองทรง รองทรงสูงบ่ เป็นอยู่บ่
ได้
ม.1 น่ะ
คันมีไผฮ้ายนะ ครูบ่ฮ้าย ปิดเทอมแล้วบ่
เออ เรียนเต่างอย โรงเรียนเต่างอยเขาตัดรองทรงอยู่บ่
ตัดอยู่
อ๋อ
เออ รองทรงสั้นก็ได้อยู่แล้ว
เออ นี่ ก๋วยเจ๋งอยากได้ ยาวไวขนาดมื้อนั้นน่ะไปตัด ตัดมื้อถ่ายรูปแล้วจบนี่ นี่
ลงมาเรียนพี้บ่ซั่น
ลงมาเรียนเต่างอย
มีรถรับส่งเยอะ
มี โรงเรียนเต่างอยเขาก็ตัดรองทรงอยู่บ่
ตัด
อ๋อ ย้านว่าผิดระเบียบโรงเรียนนะ
ผิดอยู่เขาก็ตัดได้
บ่ ธรรมดามันก็ต้องตัดเป็นทรงนักเรียนแหละเนาะ
เออ เขาทำบ่ตัดทรงโรงเรียน
อ๋อ
ว่าในโรงเรียนเต่างอยพักนี่ มีสัก 10 คนย้อนบ่ตัดทรงโรงเรียนอยู่
อ๋อ ส่วน
ตัดรองทรงนี่แหละ
เนาะ แต่ครูเขาบอกว่า ถ้าจะตัดรองทรงได้ก็ต้องตัดเป็นรองทรงสูง
เออ รองทรงสูง รองทรงสั้นแบบนี้แหละ
เออ
บางคนมันรองทรงมันยาว
เออ
เดียว ว่าเขาก็บ่ฟัง นักเรียนก็ได้ บางคนก็ได้
เออ
พ่อแม่บ่เว้าแน่เต็กนะเขาก็ได้
โอ้ย
ตีก็บ่ได้ ตัดลายก็บ่ได้นะ
แต่เขาว่าตัดทรงนักเรียนนะ เขาว่ามันละดีกว่า มันละไอ้เป็นนักเรียนยังน้อยอยู่ มันยังมีเป็นผู้บ่าว
เขาบ่เว้านำเฮาเนี่ยนักเรียน
โอ้ย เขาเพิ่นมีเว้านำเฮา คือเดี๋ยวลูกนี่ก็จะได้รองทรง
เออ
<laughs> มันมีเว้าเสีย มันจะได้หูเกียนเกลือ <laughs> เฮาตัดเธอน่ะ
มันก็ละอายหมู่ตัด
เอา
นักเรียนไปนี่ตัดทรงนี้
โอ้ยโหร้อน
เออ หมู่เขาตัดทรงนี้
ตัดรองทรง เดี๋ยวต้องมาลองดูค่ะว่า ตัดรองทรงสั้น ของก๋วยเจ๋งน่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่ก๋วยเจ๋งตัดรองทรงสั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะไป รอก๋วยเจ๋งตัดเสร็จแล้วเราก็จะไปเติมแก๊สไปซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อย รอลูกชาย อยากเปลี่ยนละอยากเปลี่ยนทรงผม อยากเปลี่ยนทรงผมใหม่ แม่ก็กลัวผิดระเบียบโรงเรียนก็เลยถามช่างก่อนเพราะว่าช่างแถวนี้เขาน่าจะตัดเป็นประจำว่า เขาจะรู้ว่าเข้าโรงเรียนไหนตัดทรงไหน เดี๋ยวเราก็รอต่อไปค่ะ เราก็จะไปเติมแก๊ส มาตัดที่เตางอยนะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนทาแป้งแล้วเสร็จแล้ว
อ้าวร้อยครับ
เรียบร้อย ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสื่อมโลดเสื่อมโลด
นั่นแหละ
มอไซค์เกือบต่ำ
ตามเลิก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำแล้วค่ะเพิ่มพิมพ์
ก็ตามรถน้ำนะ
มันมีเบิ้ง
ไม่ได้เบอร์
แม่เบิ้งอยู่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่มีเบิ้ง
ค่าธรรมเนียมยางบ้านปลารถ ไปอย่างนี้
นี่เสร็จเรียบร้อยถูกใจไหมทรงผมใหม่
ถูกใจ
ใช่บ้าง
เกือบเบรกนี่นะ
ถูกใจ ค่าตัดก็ไม่แพงเลยนะ30 บาทเอง
เล็กน้อย
ไหนไหนข้างหลังเอานี้
ว่าเล็กน้อย แต่30 บาท
เดี๋ยวต้องซื้อแบตเตอรี่มาใหม่
มี
ของพ่อของลูกเดี๋ยวตัดให้
เลย
ทางไปโรงเรียนนี่ครับ
ทางไปโรงเรียนนี่
ทางไปให้ไปสวน
เออแม่ตัดให้เป็น ต่อไป ก็จะตัดให้ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
มี
ลงไปซื้ออีชิตันมากินเลย
เออลงไปซื้อไอ้ซื้อข้าวมากินแล้วไม่กินข้าว
บ้านหิวข้าว
ไปเรียนกับปันตุนเย็น กินปกเลยอันนั้นก็
นี่นะคะนี่ เราก็จะเดินทางไปเติมแก๊สแล้วก็กลับ
เออเขา
ซื้ออะไรอีกไหม
เขาก็มีไปมืออื่นซะเติมแก๊สกัน
ลืมเลย
ลืมอะไร
กันที่ซื้อปืนผ่านรถไถ
เอาขากลับค่อยซื้อ
ที่แรกว่าถามว่าจะแสงมานะ ไอ้ได้ก็จะแสงกับซื้อก็จะแสงกับเอาไม่ได้เบียบมันมา
ตัดผมเสร็จแล้วก็หิวข้าวนะสินี่กินอะไรก็เจ๋ง
ไข่ตุ๋นแล้วก็ข้าวต้มกุ้ง
กินไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นกับข้าวต้มกุ้ง
ใช่
แบ่งแม่กินน้ำในบ่ว่าแซ่บไหม
ยังไม่ได้
ไข่ตุ๋นนะ
เออเราจัก
เคยกินแล้ว
นี่เจ๊งโรงเรียนเท่านี่เจ๊ง
เออเนี่ยโรงเรียนคอยนะ
หันบ่
ไม่ค่อย
ร้อนไหม
อุ่น
อุ่น
แล้วแม่ล่ะกินอะไร
อยากไปกินไก่ ซื้อไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ทอด
หวาน
เดี๋ยวให้ดู นี่ของแม่ไก่ กินไก่กับข้าวเหนียว ก็เดินทางกลับ
พ่อกินอะไร
พ่อไม่กิน พ่อไปแวะบ้านผู้ใหญ่มาแล้ว กินข้าวน้ำผู้ใหญ่แล้ว
สลองสลอง
กินข้าวฉลองกับผู้ใหญ่แล้วนี่ก็เจงก็กินไข่ตุ๋น
ดีใจยังกูได้เป็นเต็มยศแล้วเว้ย
ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยพี่เจง
บ๊ายบาย